มาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับปลาจ่อมพี่น้อง กองเขาพี่น้องนี่ เต็มกองผู้รู้เลยพี่น้องแต่ก็มีหน่อไม้มีผักกาด มีหมักแตงด้วยพี่น้องผักจ่อมก็มีลูกโดดอยู่นี่หลายลูกอยู่พี่น้องกินเบิดนี่ก็เผ็ดพอดี มาพี่น้องมา ปลาจ่อมมื้อนี้ ทั้งปลาจ่อมทั้งกุ้งปนกันละพี่น้อง นี่ แซ่บอยู่พี่น้อง รสชาติเขาดีอยู่ จำน้องกินครับ แสดงว่าคนปรุงเนี่ยฝีมือเต๋อพี่น้อง แซ่บของเขาอยู่ ปลาจ่อมเนี่ยบ่ได้เฮ็ดเองเลยพี่น้อง ก็ให้มา ให้เขาลูกโดด เขาว่าไปกินเบิ้งมันแสบอยู่ได้ครับ ว่า ของฟรีพี่น้อง เอาปรับหลุนเนาะ ก่อนทีนึงแล้ว โอ้ สะเทือนไปทางปากทั้งแถวเลยพี่น้องครับ ตอนมาเขาก็ยังเบิ่งดีอยู่นะ มันยังมีอีกอยู่บ่ คิดแขวเลยพี่น้องเสียวแขววาวๆเลย โอ้ ขันยำถือก่อนเฮเนี่ยเอ้ยพี่น้องเลยพี่น้องเป็นคือผมบ่แทบบ่อยากกินเขาเลย นี่ความหิวพี่น้องกินต่อไป เบิ่งดีๆก่อน คันถืออีกรอบท้องเนี่ย เศร้าแท้พี่น้องเลย ลูกโดดพี่น้อง ใส่มันเข้าไป กับยำพงแกงเจ้าของเด้อคนน้องโอ้ยเจ็บขนาดพี่น้องเลย เอาหลุด เขาจะยำพงแกงเจ้าของ น้ำตาไหลพร้อมหมด โอ้แสบอยู่ตัวพี่น้อง น้องคนมือถือนี่ก็กินขั้นปากขนาดพี่น้อง แต่ผมมันมีขั้น มันจะถามหลายบ่ มีอีกบ่นั่นสำหรับผมนะ <coughs> แซ่บครับพี่น้อง ยำก่อนที่ต้องหายต้องเสียวแขวทั้งเศร้า ต้องใส่สีก่อนไงพี่น้อง น้ำกวกลง ลูกโดดหาหงมวยเบิดพี่น้องเลยเพชรละบาน โอ้ เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้อง ว้ายดูกันหน่อยก็เผ็ดดีครับ คือยังกินหกเจ็ดหน่วยนึง กินกับหน่อไม้ต้มกับเขากันดีพี่น้อง เหลืออีกลูกหนึ่งพี่น้องมันเผ็ด คันบ่เผ็ดกินข้าวบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะผมน่ะคนหนึ่งมักกินไม่เผ็ด กินข้าวแซ่บดี เผ็ดเข้มนะว่าเขาทางผมละ กินข้าวหลายๆพร้อมพี่น้องฮะ แซ่บอยู่พี่น้องประจำมาเลย รสชาติเขาก็แซ่บอยู่แต่ว่าคนเฮ็ดฝีมือพี่น้อง เอาก่อนอื่นถิ่นอีสานขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสานถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ